ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ครับวันนี้ผมก็จะพา พนักงานมาไหว้พระพรหมเจ้าที่นะครับ ที่บริษัทนะครับ ก่อนที่เราจะทำงานนะครับ เราก็จะมาบวงสรวงไหว้ขอพรนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็พาลูกน้องมาไหว้ขอพร จากพระพรหมเจ้าที่ปู่ย่าตายายศาลของบริษัทนะครับ นี่ก็คือพนักงานโฟร์แมนแล้วก็วิศวกรรมด้านการออกแบบนะครับ พนักงานเราทำงานบนที่สูงนะครับ เราต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ยึดเหนี่ยวจิตใจ พนักงานจะได้มีแรง ใจแรงผลักดันทำงานนะครับ นี่เป็นความศรัทธานะครับ เราจะทำทุกๆบริษัทนะครับที่เราได้รับเหมาได้ นี่คือหน่วยงานของเรานะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ บริษัทครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยดลบันดาลให้ไม่มี เหตุที่ เราไม่คาดคิดนะครับ ต่อไปไปดู คลิปได้เลยนะครับ นี่คือคำ ไหว้พระพรหมเจ้าที่นะครับ กล่าวสามจบแล้วก็ปักธูปได้นะครับ ขอพรได้ทุกที่นะครับ ขอบคุณครับ